เพื่อนๆ เราลองเก็บกิ่งดอกเข็มเล็กๆมาทำราก เราเคยเอามาจุ่มแช่น้ำไว้ ยังไม่แตกรากใหม่มันเน่าไปแล้วเพื่อนๆ เลยลองเอามาปักดินใส่กระถาง รดน้ำวางที่แดดจัด มาดูอีกทีรากแตกดีเพื่อนๆ ถ้าส่องดีๆ ใต้ใบดอกเข็มอาจจะมี ไข่เล็กๆ เป็นไข่ผีเสื้อหางติ่งเพื่อนๆ เราลองแกะจากดินมาใส่น้ำ แล้วโดนแดด จากรากสีขาวกลายเป็นรากสีชมพูเพื่อนๆ รากแตกยาวไว ลองมาครึ่งเดือนแล้วยังไม่ตุย ออกดอกใกล้บานแล้วเพื่อนๆ รอบนี้จดฟิน เพราะใช้ปากกาเจลควอนตัมดอลลี่ หัว ศูนย์จุดเจ็ด เขียนง่ายนุ่มลื่น เส้นสม่ำเสมอ จดสบายมือมากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากทำต้นใหม่ดอกไม้ ลองเก็บกิ่งสีน้ำตาล มาปักดินทิ้งไว้ดูเพื่อนๆ ผ่านไปนานๆเผื่อรากมันจะออก ดอกเข็มชอบแดดจัดๆ โตไปเป็นพุ่มเอาทำรั้วได้ ตอนเด็กๆเราชอบดึงเอาเกสรมาชิมเพื่อนๆ มันหวานนิดๆ วันนี้เราใช้ปากกาเจลน้ำเงินควอนตัมดอลลี่หัว ศูนย์จุดเจ็ด เพื่อนๆ เขียนลื่นปลืด ปากกาเจลที่ทำถึงเกิน ไปจัดกันนะเพื่อนๆ